พี่น้องครับวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับยางนะครับที่ว่าฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเรานะครับฉีดมาจากปีแล้วแม่ยางอันปุ๋ยน้ำเฮานี่
สีดมาปีนึงแล้วนี่แต่แต่สีดนี่ได้ปีแล้วนี่
เออฉีดได้ปีนึงอะเนาะครับ อ่ายางอุดมสมบูรณ์ขึ้นหลายเนาะ
ค่ะเออแล้วกรีดให้แล้วกรีด
ครับ เดี๋ยวผมสิกรีดบ้างครับว่ายางมันไหลแห้งอีหลีบ่นะครับนั่นน้ำยางมันดีอีหลีบ่ครับนี่ยางยางแก๊กจังมีดก็นี่
มีแต่ปูใหญ่ๆ
อยู่นี่มัน
กระโปงยักษ์ครับ
สี่มีด
ชี้มีด
สี่มีดเต็ม
ยก
อืม
โอ้เอาบาดนี้เดี๋ยวผมจะกรีดเลยบ้างครับว่ายางมันของยายมันขึ้นไหลดีแท้ครับ มื้อนี้เจ้าของอีพอเพิ่นบ่อยู่นะผมจะกรีดให้เบิ่งครับ
เปลือกนิ่มเนาะไหลลุดๆเลย
โอ้โห เบิ่งครับปาดไหลจนๆครับ ทกมีดขึ้นกันเหยื่อเกือบบ่ทันครับเมื่อกี้นี่ ทกมีดเกือบไม่ทันนะครับแล้วก็พี่น้องดูครับดูดูการไหลของน้ำยางนะครับ
ดูเอาดูเอา
ติ๊ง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 เลยครับนี่นะครับถ้าเป็น ถ้ายางใหญ่กว่านี้นะมันจะขนาดไหนครับอันนี้ยางแค่สิบ สองสิบสามปีเองนะครับ
คือคือ
ดูครับดู
กันคือของเท่านั้นสิบ่รวยบ่ยังว่า
ครับ น้ำยางนี่หันไหลโดนอยู่บ่นี่ครับแม่
โดน
ไหลโดนครับกันบ่ครับอันผมมี ลูกค้าเพิ่นถามมาเนาะยางเพิ่นหันไหลข้าวเดียวหั่นนะครับแก้จังไดอาจารย์นี่แหละครับแก้ก็คือใส่ ปุ๋ยเฮาเนาะแม่เนาะ
เออใส่ปุ๋ยเฮานี่ล่ะ
ใส่ปุ๋ยเฮานี่ สีดมันบ่
อืมสี
ครับ สีดให้มันนะครับเดี๋ยวมันก็แก้ปัญหาของมันเองครับมันได้กินปุ๋ยมันก็ได้ออกดีครับนะครับ วันยางออกหลายๆนะครับยางซี่มีดที่ว่าออกหลายๆผมจะโจกกระเบื้องครับว่าข้างล่างมันจะเป็นยังไงนะครับจะพากันมาดู ว่ามันจะโวไหม ครับ
อืม สามมีดอยู่นี่
อ๋ออยู่อยู่ในนี่สามมีด
สามมีด
สามมีดสี่อยู่พุ่น
ยางสิบสองปียางสามมีดครับพี่น้องดูนะครับ ยางสามมีด นี่มีดที่สี่นี่ ครับ นี่ดูครับว่ามันออกขนาดไหนนะครับออกแล้วไม่ออกไม่ใช่ออกแบบต้นโทรมนะครับออกต้นอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องดูนี่ดูเนื้อ
ซีกเบิ้งก็ได้
ใบ
ยางครับ
ตัวนี้ซีกเบิ้งก็
เขียว
อ่า
ใบ
ฮู้จัก
นี่นี่นี่ดูครับนี่
ใหญ่
นี่
นี่นี่นี่ดูครับ
อืมนี่เด้มีดหนึ่งนี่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 
นี่เห็นไหมนี่ครับนี่ฉีกดูครับนี่
นี่มีดหนึ่งเลยนี่อืมนี่มีดหนึ่งอันนี้
ครับดู
อืม
หน้ายางนี่ก็รู้ครับนี่
อยู่นี่ก็มีดสองมีดมันไม่สองมีดนึงบอกเพราะว่าตีเอาไปพุ่นแล้วมีดหนึ่ง
ครับ ครับ
สองมีดมีดสามเก็บใส่ถังไปแล้ว
อืมย่างสองมีดเออ เออมีสามปีใส่ทางไปแล้ว
โอ้ยสามมีดหนึ่งฮะนี่
<laughs>
ป้า
เออเด้
เก็บหนีฝนไปแล้วมีด
นี่
เมื่อ
สาม
ฝนไป
กี้นี่ไปดูสวนหนึ่งครับใหญ่กว่านี้เท่าตัวครับต้นยางใหญ่กว่านี้เท่าตัว ยางอายุสามสิบปียางห้ามีดไม่ได้ครึ่งของอันนี้เลยนะครับได้นิดเดียวยางห้ามีดเกือบทุกต้นเลยนะครับต้นใหญ่นะครับแต่ออกนิดเดียวแต่ของเรายางน้อยๆแต่ได้เยอะๆนะครับพี่น้องพี่น้องท่านไหนอยากได้อ่ายาง ยางต้นเล็กๆออกเยอะๆแล้วก็สมบูรณ์สมบูรณ์ทักมาหาผมได้ครับ อ่ะเอาละครับวันนี้ ก็ พี่น้องท่านไหนสงสัยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็สามารถทักมาคุยมาถามกับแม่เองเลยก็ได้นะครับ ทักมา ถามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับ อยากคุยกับท่านโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ทักเข้ามาหาผมครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรท่านให้นะครับ แล้วหรือนะครับ อยากมาดูนะครับ สวนที่อยู่อยู่ใกล้ๆนะครับ
มาดูก็ได้
มาดูเลยก็ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้ต้นต้นยางของแม่เป็นยังไงแม่ต้นยางเขาเป็นยังไงตะกี้
ยังเป็น ลาย
เป็นลาย
เป็นลาย
ลายแบบไหน
รุ่นกับเกี้ย
แบบ กับแก้แบบแบบ
ลายเหมือนตุ๊กแก
เป็นตุ๊กแกเลย
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้ลายเหมือนตุ๊กแกไม่รู้หายไปไหนนะครับ เป็นต้นสีแดงนะครับ ใบเขียวมันนะครับ ใบเขียวมันใบใหญ่ด้วยนะครับ
เขียว
นี่นี่แหละเขาเรียกว่ายางอุดมสมบูรณ์ครับนี่
ใบใหญ่
ครับ อันนี้ยางมันอายุยังเล็กอยู่นะครับ